เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมก็วันนี้ก็จะไปปล้นนะครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
นี่ผมทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเห็นไหมครับ
Wow.
ก็จะมีนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับไปลุยกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงบ้านแล้ว มาดูนะครับว่าจะมีของเยอะไหมนะโหอันนี้ไม่มีเลย โหเป็นบ้านไม้ดูจากทรงแล้วโหมีกล่องเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินวนดูรอบๆนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ดูจากทรงแล้วน่าจะเกลือนะรอบนี้นะคุณผู้ชมนะน่าจะไม่คุ้มว่ะ ข้างนอกมีอยู่กล่องเดียว แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย โล่งๆเลย เดี๋ยวเอาขวานก่อนครับ เตรียม C4 มาทำไมเนี่ย เก็บไปเลยเนาะ เตรียมของมาอย่างดีเลยนะ เตรียมจะมาระเบิดบ้านเลย มาถึงก็เป็นไม้อย่างเดียวเลยล้วนๆเลย ตรงนี้กล่องหนึ่ง สับเลยครับ โอ้โห ถือว่าดีอยู่คุณผู้ชมได้ยานะ อันนี้โต๊ะ ผมที่บ้านผมมีแล้วโต๊ะนั้นนะผมจะไม่เอานะ จะเก็บยาเก็บผ้าเขียว แล้วก็เก็บเหล้าไปแค่นั้นพอเนาะ นี่พอแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะคราฟเลยเนาะ คราฟไปเลย40กว่าอันเนี่ย คราฟไปครับคราฟไป เรียบร้อยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่าถ้าคราฟยาตอนนี้เลย ความดังมันจะเพิ่มขึ้นขนาดนี้เลยเหรออันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งรู้จริงๆนะคุณผู้ชมนะเพิ่งเคยคราฟในนี้แบบเยอะๆแบบนี้นะครับ โอ้โห รู้อย่างนี้ไม่น่าคราฟเลยว่ะน่าจะเอาไว้ก่อนเนาะ จะได้แบบ หลายๆกล่องเลยอะ เดี๋ยวเราลอง ทุบตรงนี้ก่อนครับ กำแพงไม้ ดูว่ามีกี่กล่องโอ้โหมีเยอะเลยว่ะ 1 2 3 4 5 6 7กล่อง เอากล่องไหนก่อนดี กล่องนี้ก่อนเลย2ที ตรงนี้2ที เริ่มมีอันตรายแล้วคุณผู้ชม ไม่น่าเลยวะไม่น่าคราฟเลยวะ ไม่งั้นนี่คงจะฟาร์มแบบเพลินๆเลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราต้องสุ่มเอากล่องก่อนแหละ เพราะว่า ผมว่าไอตัวยักษ์นี่มาแน่เลยวะ จะแตกแล้ว ได้อยู่ครับ สับไปเลยนะ มาแล้ว ของกินนี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ไปเลย ตรงนี้เราตันนะ เราตั้งค่าไปเลยนะ อ้อมไปไหนไม่ได้แล้ว ยืนสู้ไปเลย เรียบร้อยครับ ต้อง โอ้โห ล้อมีล้อ ATV ด้วย แล้วก็มี โห ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายครับ เดี๋ยวเอาแผงวงจรไปด้วย ไม่เอาละ เดี๋ยวไล่สับเลย ต้องเกมเร็วแล้ว ว้าว ปืน ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่ จะไปสับ โอ้ ไม้ว่ะ ไม่เอาดีกว่า ตอนแรกว่าจะเอาไป ไม่เอาดีกว่า ดูกล่องนี้ดีกว่า ได้อยู่ครับ ไอ้กล่องไหนก่อน น้ำมัน ไม่เอาแล้ว ผมเอาแค่นี้พอ เอาถ่านไปพอ มาแล้วไง นั่นไง รอบนี้ โอ้โห ไม่คุ้มว่ะ ไม่คุ้ม ทำบั๊กก็ไม่ได้ ตายแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว เจ้ายักษ์เอ๋ย ไม่คุ้มเลย บ้านหลังนี้ ถือว่าได้ล้อ ATV มาด้วย ได้ปืนมากระบอกหนึ่ง แค่นี้พอ เดี๋ยวไปทำ quest ของอันนี้ต่อเลย อะไรวะ โพลิสเหรอ จำชื่อไม่ได้วะ นี่แหละ ไอที่มันขึ้นมานี่แหละ เดี๋ยวไปที่สันเขาก่อนเลยนะครับ เอาละ ค่า อะไรวะ ตัวอะไรวะ ค่า ตัวเน่า 5 ตัว ผมก็จะวิ่งหาเลยนะ นี่เจอแล้ว2ตัว เรียบร้อย เดี๋ยวนี่ตัวที่3อีก2ตัว นี่1ตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่นี่ โอเค เรียบร้อยครับ ไปลุยที่อื่นต่อครับ มาต่อกันที่หน้าผาหินปูนครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็ฆ่าไอตัวเขี้ยวดูร้าย อ๋อ ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ1 เดี๋ยวฟาร์มของดูก่อน เอ้ย ไม่ได้วะ ตัวคนพิษมา ไม่ฟาร์มก็ได้วะ หาแม่งเลย เรียบร้อยครับ ไป ลุยต่อยาวๆ ตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ไหน ด้านบนไม่มีวะ ตัวนี้ก็ยุ่ง อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหน ตามหาตัวเลยนะ น่าจะอยู่ด้านล่างวะ นี่ไงจริงด้วย อยู่ด้านล่าง เรียบร้อยครับ ไป มาเร็วคิมเร็วครับ ไปลุยที่ต่อไปเลย มาต่อกันที่ยอดแหลมเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็ไอ้ค่าตัวเยือกแข็งนะ หาเลย วนๆ เราจะไม่ อันนี้พวกมันสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมก็จะอ้อมหาก่อนเลย ตัวเล็กตัวน้อยจะไม่ยุ่งละ เปลืองปืนครับ ปืนจะหมด อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้มาอีกอะ ชอบมายุ่งจุนจ้านจริงๆเลยเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน มาอีกแล้ว ไอตัวพ่นพิษ ฆ่าให้หมด มีตัวนึง นะเจอแล้ว โอ้ย ติดต้นไม้ 500 เลยว่ะ 500 500อ้าว มีปืนอยู่ โอเค ใช้ปืนอันนี้นะ ปืนพกสั้นนะ ฆ่าเลยครับ ฆ่าเลย หมดพอดีปืน เรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จเรียบร้อย เอาเก็บไฟเขียวไป ครับ ได้อยู่ 1 อัน เรียบร้อยครับ โห ได้ยาเยอะเลยรอบนี้ ลบทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องการแล้ว ไปครับคุณผู้ชม เฮ้ย มีอีเวนต์ airdrop มาแล้ว ไปลุยกันเลยครับ มาถึงแล้วคุณผู้ชม ผมจะย่องไปเลยนะ ผมจะไม่เน้นปะทะนะครับผม ขี้เกียจ เปลืองปืนครับ เก็บปืนไว้ ไปลุยพวกบังเกอร์ดีกว่า ตัวนี้อยากตาย ก็จะเก็บปืนไปลุยบังเกอร์นะ มาดูนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง โอ้โห นึกว่าจะได้ปืนเนาะ ผมเก็บไปหมดเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ไอ้พวกนักจู่โจมนะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียของที่เราปล้นมาเนาะ กลับบ้านกันครับ เอาละมาถึงบ้านแล้วครับคุณผู้ชม เอาของไปให้มันก่อนเลย เอาอะไรให้มันดี นี่เลย เอาไปเลยที่จาก airdrop เมื่อกี้ แล้วก็ เอาอะไรดีอะ น้ำไป แค่นั้นละพอ นึกว่าจะหนีไปพ้นได้ง่ายๆละสิ อะไร หนีอะไร โอ้ อยากเจอวะ อยากดวล นี่ยังไง เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ไปปล้นมาก็ถือว่าได้ของคุ้มอยู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ปืนอันนี้ก็ได้มาแค่กระบอกเดียว ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย